Dance.
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้เราได้มีโอกาสพาท่านมา วัด บารมีครูบาอาจารย์ หลวงตามหาบัวนะครับ วัดหลวงตามหาบัว วัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้เราพามาที่วัดป่าบ้านตาดนะฮะ อันนี้ตรงบริเวณนี้โอ้สวยงามมากเลยนะครับนะฮะ ก็ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมนมัสการด้วยกัน กับ คลิปอิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยนะฮะเข้ามาชมแล้วขอขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ นะฮะกดติดตามจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับเราเข้าไปชมด้วยกันนะฮะ นี่ฮะขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วม มหาบุญมหากุศลเพื่อทำนุบำรุงพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิ์มงคลหลวงตามหาบัว นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านใน นะฮะไปนมัสการด้านในด้วยกันนะฮะ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิ์ โอ้สวยงามมากนะฮะ ผมก็เพิ่งได้มาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการชมด้านในด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านในของ พระธาตุเจดีย์นะฮะ จากพระธาตุเจดีย์นะฮะก็จะไปอีกที่หนึ่ง นะฮะเป็นสถานที่ติดกัน โอ้สวยงามมากเลยนะครับ ไหน บรรยากาศนะครับ นะฮะพระธาตุเจดีย์นะฮะของหลวงตามหาบัว ของหลวงตามหาบัวนะฮะ วัดป่าบ้านตาดนะครับ สวยงามนะฮะสะอาดมากแล้วก็เย็นนะฮะ ตอนนี้บ่ายสองนะครับ บ่ายสองกว่านิดๆนะฮะพื้นที่เราเหยียบไปนี่เย็นนะ เย็นนะครับ เป็นหินอ่อนเย็นมาก บารมีนะ เย็นนะครับอันนี้เราขึ้นมาชั้นบนนะฮะ อันนี้บริเวณด้านล่างสวยงามจริงๆนะฮะสะอาดมากเลย นะครับ ก็จะมีคนทำความสะอาดตลอดเวลานะฮะจะมีคนคอยถูคอยทำความสะอาดตลอด สะอาดมากเลยนะ สวยงามนะ ยังมีการก่อสร้างเพิ่มเติมไปอีกนะ อีกยาวเลยนะครับ
อย่างสุราอลังการ
โอ้พื้นที่ สวยนะ น่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สะอาดมากเลยนะครับพื้น จะเป็นคอยคนคอยถูคอยเช็ดคอยกวาดตลอดนะ นี่ฮะบริเวณลานสะอาดมากๆเลยนะฮะ จะมีคนทำความสะอาดตลอด
ข้างล่างเลย
เย็นด้วยนะครับ ย้ำอีกทีตอนนี้เวลาประมาณสักบ่ายสองนะฮะ นะฮะแต่ว่าพื้นที่เราเดินไปนี่เย็นนะครับ เย็นนะฮะ อืม ทำความสะอาดตลอดมีคนคอยเช็ดคอยถูตลอด
เดินสวนเปล่านะ
นะฮะเราได้ชมคือด้านในไม่ได้เข้าไป นะฮะเราได้ชมด้านนอกนะฮะ ก็ถือว่าเป็นบารมีอย่างสูงนะฮะ สวยมากเลยฮะ พื้นที่ สวยงามฮะสะอาด อย่างที่เป็นภาพครั้งก่อนนะครับ ก็จะมีการทำความสะอาดตลอด มีการเช็ดถูปัดกวาดตลอดนะฮะ นะครับพระธาตุธรรมเจดีย์นะฮะ วัดป่าบ้านตาดหลวงตามหาบัวนะครับ จังหวัดอุดรธานี
พ่อเราไปเดินข้างล่างนู่นไปนู่นไป เนาะไป
สวยงามมากเลยนะครับ
สวยค่ะ
อันนี้เป็นหญ้านะฮะ เป็นหญ้าเทียมนะฮะ เวลาเราเดินมีเสียง
เช็ดออกมายา
<laughs> สวยครับ นี่บริเวณพระธาตุเจดีย์นะฮะมหาเจดีย์ ของวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรนะฮะหลวงตามหาบัวนะครับ อิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยด้วยกันนะครับ ท่านชมแล้ว ท่านเข้ามาชมในช่องนี้ก็ขอให้ท่าน เจริญบุญอิ่มบุญโชคดีมีชัยนะครับ
ซึ่งเป็นกลางนั้นเหล่าไหน ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง จักขุกรณีญาณกรณี ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ
จากบริเวณเจดีย์พระมหาเจดีย์ของวัดป่าบ้านตาดนะฮะ ที่ผมพาท่านเที่ยวชมเมื่อสักครู่ วัดป่าบ้านตาดของหลวงตามหาบัวนะตอนนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ที่บริเวณที่ พระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวได้จำพรรษา นะฮะเป็นที่ดั้งเดิมเป็นบริเวณวัดดั้งเดิมนะฮะ ด้านใน นะครับตอนนี้เรามาอยู่ตรงประตูนะฮะ ประตูทางเข้า นะฮะ ประตูทางเข้านะครับ
เสยยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ
นะครับเราจะเข้ามาด้านที่ตรงประตูหนึ่ง นี่ฮะพา ท่านเข้ามา ภายในบริเวณวัดหลวงตามหาบัวนะ อันนี้เป็นป้ายไวนิลนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบนมัสการท่าน นี่คือด้านในนะ เป็นสถานที่ ที่ท่าน จำพรรษาเลยนะฮะ
สัมมาสมาธิความตั้งจิตชอบ อายังโคสาภิกขเว มัชฌิมา ปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้ง
บริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปเที่ยวชมด้านในนะครับ
อ๋อที่ล้างมืออยู่ตรง
นะครับตอนนี้เราก็พาท่านเข้ามาด้านใน วัดป่าบ้านตาดนะฮะของหลวงตามหาบัวนะครับ นี่แหละครับที่เป็นกุฏิ ครั้งนี้ครั้งที่สองนะฮะครั้งที่สองที่ผมเคยได้เข้ามา นี่แหละครับ เป็นกุฏิไม้โบราณนะฮะ กุฏิไม้โบราณ เขาว่าตรงที่ท่านละสังขารอยู่นี่ เดี๋ยวเขาขึ้นไปก่อนนี้ ทางเข้ากุฏิหลวงตานะครับ อันนี้ทางเข้ากุฏิหลวงตานะครับ นี่นะครับ เป็นกุฏิที่ท่าน ได้ละสังขารอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกุฏิที่หลวงตาจำพรรษา อดีตนะฮะ ตรงบริเวณนี้เขาให้ถอดรองเท้าไว้เลยนะครับ ให้ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้าไป นี่นะครับเป็นโลกกุฏิของหลวงตานะฮะ เป็นกุฏิ เราเดินไปชมรอบๆก่อนนะครับ โอ้อันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะฮะ เป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงตานะครับ นะฮะ สมัยตอนท่านมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นกุฏิที่ท่านจำพรรษา อันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะฮะ
นธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อิทังโค ปะนะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจ
ตรงบริเวณนี้ก็เป็นทางเดินจงกรม ของหลวงตามหาบัวนะฮะ ในอดีตนะครับ
นี้แล ของจริงแห่งอริยสัจ
เป็นทางเดินจงกรมของท่านนะฮะ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะบรรยากาศดีมากเลย นะครับแล้วก็ทางเดินจงกรมนะฮะ ของอดีตของหลวงตามหาบัวนะครับ
โอโนภวิกา ทำความเกิดอีก นันทิราคะสหคตา เป็นไป กับความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินอัตตระตัตตราภินันทินี เพลินยิ่งในอารมณ์นั้น เสยยะที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ กามตัณหา ความทะยานอยากในอารมณ์ที่ใคร ภวะตัณหา ความทะยานอยากในความอยากมีความอยากเป็น
บริเวณนี้ก็เป็นกุฏิ นะฮะสมัยที่หลวงตาท่านอยู่นะครับ ก็จะเป็นกุฏิที่รับญาติโยม ญาติโยมนะฮะ เป็นกุฏิไม้นะครับ
ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แล ของจริงแห่งอริยสัจ
พาท่าน พาท่านไปนมัสการนะครับ
โยปัสสเยวะ ตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธ ความดับสนิทโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นและอันใด จาโคปฏินิสสัพโค ความสละแห่งตัณหานั้น ความวางแห่งตัณหานั้น มุตติ อนาลโย ความปล่อยตัณหานั้นความไม่พัวพัน แห่งตัณหานั้
นะครับ พระคุณเจ้าท่านกำลัง ทำความสะอาดรูปปั้นรูปเหมือน ของหลวงตามหาบัวและ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ นะ เป็นกุฏิหลังเดิมนะครับ กุฏิหลังเดิมที่สมัยหลวงตามหาบัวท่าน ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็จะรับรับญาติโยมอยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็มีการ ทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์นะฮะ บำรุงซ่อมแซม
ความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโต การงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งจิตชอบ อิทังทุกขัง อริยสัจจันจะเมภิกขเว ปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่าง
นะครับ เป็นศาลาไม้นะครับ
แล้วแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยได้ฟัง ในการก่อนว่า นี่ทุกข
สาธุอนุโมทนาไปด้วยกันนะครับ สาธุอนุโมทนาไปด้วยกันนะครับ
ทุกขัง
สาธุอนุโมทนาไปด้วยกันนะครับ
ปริญญายันติ เมภิกขเว ปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุ อุทปาธิ ญาณัง อุทปาธิ ปัญญา อุทปาธิ วิชา อุทปาธิ อาโลโก
อันนี้เป็นบริเวณด้านล่าง บริเวณล่าง
ภิกษุทั้งหล
บริเวณด้านล่างของหลวงตามหาบัวนะฮะ ศาลานะครับ ที่รับญาติโยม สมัยหลวงตาท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นกุฏิเก่าแก่
ตังโค ปนิทัง
ดี
ทุกขัง อริยสัจจัง
ดี
ปริญญาตันติ เม ภิกขเว ปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุ
นะเป็นด้านล่างนะด้านล่างศาลานะครับ
ญาณัง อุทปาธิ ปัญญา อุทปาธิ วิชา อุทปาธิ อาโลโก อุทปาธิ
เราจะเห็นนกยูงนะครับ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขอริยสัจนี้นั่นแหละ อันเราได้กำหนดรู้แล้ว อิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาธิ ญาณัง อุทปาธิ ปัญญา อุทปาธิ วิชา อุทปาธิ อาโลโก อุทปาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่เคยได้ฟัง ในการก่อนว่า นี่ทุกขสมุทัยอริยสัจ
นะครับนกยูงเชื่องมากเลยนะครับ
ตังโค ปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง มหาตัปปันติ เม ภิกขเว ปุเพ อนันุสุเตสุ
เขตอภัยทานที่วัดป่าบ้านตาดหลวงตามหาบัวเราจะสังเกตเห็นกระรอกนะฮะ กระรอกเยอะมากเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อท่านเอาข้าวโพดมาให้นะฮะเลี้ยง ดูเขากินนะฮะ นะครับอันนี้ในบริเวณวัดป่าบ้านตาดนะฮะหลวงตามหาบัว
แกลงมาไกลก็ได้
เขตอภัยทานนะฮะ ดูนะฮะ โอ้สวยงามมากนะฮะ มีแต่สีขาวนะฮะ
เข้าเท่ากับมันแจะให้ไก่กินด้วย
หรือจะเรียกว่าเป็นโรคเผือก
แจะแล้วมันสะบัดลงมา
ข้างล่างก็เป็นไก่กินนะ
อ่า แจะ
ดูด้วยฮะ
ไก่กินด้วย
สวยงามมากเลยนะ
แจะแล้วมันก็สะบัดให้ไก่
โอ้นะเขตอภัยทานจริงๆกระรอกสวยนะ ดูฮะก็ลงมาเต็มเลย ค่อนข้างจะเชื่องนะฮะ เขารู้ว่าสถานที่นี้เป็นเขตอภัยทานนะครับ นะฮะ เอาละครับคงได้อำลาพาจากนะฮะ จากทริปวันนี้อิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทย พามาที่วัดป่าบ้านตาด นะครับของพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัว นะฮะจังหวัดอุดรธานีนะฮะวัดป่าบ้านตาดนะฮะพาท่านเที่ยวชม หลายๆจุดก็ขออนุโมทนาบุญนะฮะท่านที่เข้ามาเที่ยวชมนะครับขอให้ทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองนะฮะชมคลิปนี้แล้วขอให้ท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ ขอให้ท่านอิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยและก็สุดท้ายก็ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเราก็จะพาท่านไปเที่ยวไปอิ่มบุญอิ่มใจท่องเที่ยวไทยด้วยกันนะครับตามสถานที่ต่างๆนะฮะตามสถานที่ต่างๆนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่าน เจริญบุญนะครับ สำหรับคลิปนี้คงหมดเวลาแล้วนะครับ คงได้อำลาพาจาก นะฮะ ได้อำลาพาจากกันก่อนนะครับขออนุโมทนาบุญขอให้ท่านโชคดีมีชัย นะครับ จากกันจากคลิปนี้นะครับวัดป่าบ้านตาด หลวงตามหาบัวนะครับจังหวัดอุดรนะครับสวัสดีครับ
ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็